สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาจะเอา สูตรล่างนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวมาให้ ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันนะครับสูตรนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามาเจ็ดงวดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ พี่น้องเป็นสูตรใหม่ครับ เป็นสูตรใหม่ก็น่าลุ้นเลยนะครับน่าลุ้นเลยสูตรนี้นะครับ น่าติดตามมากครับ ได้แค่สองตัวนะครับสูตรนี้ได้สองตัว ก็มาหนึ่งตัวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ สถิติเขาก็เจ็ดงวดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับครับ เจ็ดงวดนะครับ ก็ลองมาติดตามดูครับว่าสูตรนี้ สองตัว งวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับตัวเลขก็ได้แค่สองตัวนะครับสูตรนี้ ล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ลองมาดูสถิติเขาก่อนนะครับเป็นงวดแรกนะครับ งวดแรกก็ได้สี่กับเจ็ดนะครับตามสถิติเขา ที่เข้ามาเจ็ดงวดนะครับได้แค่สองตัวนะครับได้สี่กับเจ็ดผลก็ออกอยู่ที่ สามเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดก็ มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับ คลิปนี้เพิ่งจะเอามาให้ชมมาให้เป็นแนวทางนะครับ ก็ได้สูตรมาก็เอามาให้เป็นแนวทางกันเลยนะครับ ก็มาเข้าเป็นงวดแรกนะครับ งวดแรกก็ มาหลักหน่วยนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับ เป็นงวดแรกนะครับที่เข้ามานะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับท่านผู้ชม และถัดมาครับถัดมาเป็นงวดที่สองนะครับงวดที่สอง ก็ได้ห้าและแปดนะครับได้ห้ากับแปดนะครับ ผลสองตัวงวดนี้ออกอยู่ที่ห้าเก้านะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เลขห้าก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับภายในงวดนี้นะครับ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับท่านผู้ชม ไม่ปักหลัก สามารถมาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยได้นะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ผ่านนะครับเป็นงวดที่สองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ถัดมาก็ได้ศูนย์กับสามนะครับได้ศูนย์กับสามผลสองตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์นะครับ วันนี้มาเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม มาเบิ้ลนะครับ ก็ถือว่ามาเข้าอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สามนะครับ ครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาเป็นงวดที่สี่นะครับท่านผู้ชม งวดที่สี่ก็จะได้เก้ากับสองครับตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้เก้ากับสองผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ออกอยู่ที่ สาม สองนะครับ เลขสองก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับท่านผู้ชมผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ ผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ ได้แค่สองตัวนะครับสูตรนี้นะครับ สองตัวมาหนึ่งตัว เป็นอย่างน้อยนะครับ ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับท่านผู้ชม แล้ว งวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าก็ได้แปด กับหนึ่งนะครับ แปดกับหนึ่งผลสองตัวก็ออกอยู่ที่สามแปดนะครับภายในงวดนี้นะครับ ก็เลขแปดก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่ห้านะครับ ผ่านเป็นงวดที่ห้านะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ถัดมาก็เป็นงวดที่หกนะครับงวดที่หกก็ได้หนึ่งกับสี่นะครับผลก็ออกอยู่ที่หกหนึ่งนะครับเลขหนึ่งก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่หกนะครับท่านผู้ชม ก็ เข้าหลักหน่วยมาสี่งวดเลยนะครับสี่งวดติดนะครับหลักหน่วยนะครับ สามารถมาทั้งหลักหน่วยและหลักสิบได้นะครับสูตรนี้นะครับไม่ปักหลักนะครับว่า จะมาหลักสิบหรือจะมาหลักหน่วยนะครับสามารถมาได้ทั้ง หลักสิบและหลักหน่วยนะครับแต่ละงวดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดถัดมานะครับถัดมาเป็นงวดที่เจ็ดนะครับท่านท่านผู้ชมเป็นงวดที่เจ็ดที่ผ่านมานี้นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็ได้เก้ากับสองนะครับ ผลสองตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่สอง หนึ่งนะครับ ก็งวดนี้ก็ มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชม มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ก็ถือว่า ผ่านนะครับผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็สถิติเขาก็เจ็ดงวดรวดนะครับแล้วงวดที่แปดนี้แหละครับงวดที่แปดจะได้ตัวไหนกันนะครับ ว่างวดที่แปดจะได้ตัวไหนกัน ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูครับว่าสูตรนี้ ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ได้แค่สองตัวนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สามารถไปประกบ กับตัวเด่นของท่านได้นะครับท่านผู้ชมมีแค่สองตัวนะครับสูตรนี้นะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้ มามาลุ้นกันเลยครับ มาลุ้นกันเลยครับว่าสูตรนี้จะ ที่ไปที่มาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับท่านผู้ชม สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างแล้วก็ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับผมจะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ สองตัวหน้าก็ออกสองหนึ่งใช่ไหมครับที่ผ่านมา สองหนึ่ง สองหนึ่งแล้วก็ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็สอง เก้าศูนย์ แล้วก็เจ็ด สี่แล้วก็สอง แล้วก็ แปดแปดหนึ่ง ท้ายครั้งที่สี่ก็สามสามแล้วก็เก้านะครับ มา มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับว่าจะได้ตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งนะครับ สามตัวครั้งที่สองก็หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งนะครับ ท้าย ก็หลักหน่วยบวกกันสองครั้งนะครับ นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ มามาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับบวกหกคงที่ทุกครั้งนะครับ เมื่อแล้วก็ได้เก้ากับสองก็จะมาเข้าอยู่ที่เลขสองนะครับเห็นไหมครับ ได้เก้ากับสอง มามาบวกพร้อมกันเลยครับ หน่วยล่างบวกกันสองครั้งก็ได้สองครับสองบวกเจ็ดก็ได้เก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบนะครับ สิบบวกหนึ่งก็ได้สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวก หกก็ได้สิบเจ็ดนะครับงวดนี้ก็ลงเอยด้วยเลขเจ็ดนะครับก็คือใช้หลักหน่วยมาเป็นตัวเด่นนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับท่านผู้ชม เจ็ดแล้วบวกสามคงที่นะครับ เจ็ดบวกสามคงที่ก็จะได้ศูนย์นะครับก็ได้สิบ ก็ใช้หลักหน่วยมานะครับก็เป็นเลขศูนย์นะครับ ก็ได้เจ็ดกับศูนย์นะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่แปดนะครับได้เจ็ดกับศูนย์ว่าจะมาตัวไหนกันนะครับเจ็ดกับศูนย์นะครับ นะครับ ได้เจ็ดกับศูนย์นะครับ ก็ฝาก พี่น้องไว้ด้วยครับสูตรนี้ครับน่าลุ้นนะครับน่าลุ้นนะครับ ได้แค่สองตัวนะครับ น่าลุ้นเลยทีเดียวนะครับได้แค่สองตัวได้เจ็ดกับศูนย์นะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ ว่าจะมีโอกาสเดือนหน้าต่อเป็นงวดที่แปดหรือเปล่านะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ สถิติเขาก็เข้ามาทั้งหมดทั้งมวลก็ หกงวดเจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดที่ผ่านมานี้นะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่แปดนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ได้เด่นเจ็ดกับศูนย์นะครับได้เจ็ดกับศูนย์นะครับนะครับ เจ็ดกับศูนย์จะเห็นตัวไหนกันนะครับ ระหว่างเจ็ดและก็ศูนย์นะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ กดติดตามไว้ให้นะครับท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ลาไปก่อนนะครับ